สวัสดีครับ อยู่กับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับการเล่นพิณนะครับลายสร้อยนะครับผมก่อนอื่นที่จะไปดูคลิปแนะนำการเล่นนะครับก็อยากให้ดูตัวอย่างการเล่นที่ผมได้เล่นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะครับผมครับผมอ่าสำหรับการตั้งสายในลายสร้อยนะครับผมสายหนึ่งนะครับตั้งเป็นเสียง ดี สี่ นะครับ นะครับสายสองตั้งเป็นเสียง ซี สี่ นะครับ นะครับส่วนสายสามไม่ได้ใช้นะครับจะตั้งเป็น ซี สาม ไว้ก็ได้นะครับ เพื่อเราไปโดนอย่างนี้นะครับผมทีนี้นะครับเรามาดูโน้ตบนคอพิณกันนะครับผมอ่ะ ตัวแรกนะครับสายสองนะครับสายเปล่านะครับเราจะสมมุติว่าให้เป็นเสียงซอนนะครับ นะครับอันนี้เป็นเสียงซอนนะครับมีจุดอยู่ข้างล่างนะครับเป็นซอนต่ำนะครับต่อไปนะครับมาที่สายหนึ่งนะครับสายเปิดสายหนึ่งนะครับให้สมมุติว่าเป็นเสียงลานะครับลานะครับ ต่อไปสายหนึ่งเฟสที่สองนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นทีต่ำนะครับมีจุดอยู่ข้างล่างนะครับที ต่อไป สามตัวนี้นะครับโดเรมีนะครับเฟสที่ สาม สี่ ห้านะครับ นะครับจะเป็นเสียงโดเรมีนะครับผม ต่อไปเฟสที่เจ็ดที่แปดนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นซอนกับลานะครับ นะครับก็เป็นเสียงกลางครับซอนลานะครับ ต่อไปนะครับเฟสที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ ก็เป็นเสียงสูงนะครับโดเรมีตรงนี้นะครับโดเรมีนะครับเฟสที่ อ่าสิบ สิบเอ็ด สิบสองครับโดเรมีนะครับผมจะข้ามเฟสที่เก้าไปนะครับเฟสที่เก้าไม่ได้ใช้ต่อไปซอนลานะครับเฟสที่สิบห้านะครับตรงนี้ก็น่าจะมาไม่ถึงนะครับสองเฟสสุดท้าย นะครับเสียงซอนกับเสียงลานะครับผมเรามาเริ่มในวรรคที่หนึ่งเลยนะครับผม นะครับจะเป็นซอนลาโดนะครับ ก็ซอนนะครับก็สายสองครับสายเปิดสายสองซอนลาก็สายเปิดสายหนึ่ง โดนิ้วชี้นะครับ เล่นต่อเนื่องกันใหม่ ซอนลาโดนะครับ ต่อไปนะครับวรรคที่สองนะครับเอาแค่สองช่องแรกก่อนนะครับ นะครับจะเป็นโดลามีเลเตล โดนะครับโดใช้นิ้วชี้โดลามีนะครับใช้นิ้วนางนะครับดีดลงนะครับมีเลใช้นิ้วกลางดีดขึ้นนะครับ โน้ตในวงเล็บควบโดเลนะครับดีดแล้วก็ตบนะครับ แล้วก็ตามด้วยโดนะครับ เล่นต่อเนื่องกัน นะครับจังหวะนี้เราอาจจะรัวทั้งสองเส้นก็ได้นะครับ นะครับลักษณะเสียงจะกล่อมกันแบบนี้นะครับ นะครับผมลองมาดูวรรคที่สองเต็มวรรคนะครับจะสังเกตว่ามันเล่นต่อเนื่องกันนะครับโดลามีเลเตลโดโดลามีเลเตลโดเล่นไปสองครั้งนะครับ อ่าอันนี้ผมเล่นรัวสายทั้งสองเส้นนะครับผมเพื่อให้เกิดสำเนียงนะครับโอเคนะครับมาดูวรรคที่สามนะครับอันนี้เหมือนเดิมนะครับโดลามีเรเดลโดนะครับ สองครึ่งแรกนะครับ นะครับ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับโดลามีเรเดลโดนะครับ อ่าวรรคที่สองกับวรรคที่สามเหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปมาดูวรรคนี้นะครับอาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับเราแบ่งเป็นทีละช่องก่อนนะครับ มีเรโดนะครับดีดลงขึ้นลง นะครับฝึกแค่นี้ก่อนแล้วทีนี้ก็จากสามก็ลองเพิ่มอีกสี่ตัวนะครับเป็นเจ็ดตัว มีเรโดลาโดเรลานะครับ นะครับดีดช้าๆก่อน มีเรโดลาโดเรลานะครับ นะครับแล้วก็ต่อไปค่อยเพิ่มมาโดลามีเรโดลาโดเรนะครับ นะครับโดยที่โดดีดขึ้นก่อนนะครับโดลามีเรโดลาโดเรนะครับขึ้นลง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 นะครับ ต่อไปอ่าลองเล่นวรรคที่สี่ต่อเนื่องกันนะครับผม มีเรโดลาโดเรลาโดลามีเรโดลาโดเร ต่อไปวรรคที่ห้าครับ ลาโดเลลาโดเลเลลามีมีลาเลนะครับ ก็อาจจะรัวสายสองเส้นเหมือนเดิมได้นะครับ ต่อไปวรรคที่หกครับ อ่ะต่อไปวรรคที่หกนะครับเราสองครึ่งแรกก่อนนะครับ นะครับเลโดทีทีโดเลตัวนี้นะครับเลโดทีนะครับการวางนิ้วนะครับจะเป็น ลงแล้วก็นิ้วชี้โดทีก็ใช้นิ้วชี้อีกเลื่อนถอยไปนะครับ เล่นต่อเนื่องกันเลโดทีนะครับ นะครับต่อไปทีโดเลเลื่อนมานะครับผม ทียังนิ้วชี้อยู่นะครับทีโดก็นิ้วชี้เลื่อนมาครับโดเลนะครับ สองอันนี้ต่อกันนะครับ เลโดทีทีโดเลสลับกันนะครับ นะครับรัวสองเส้นนะครับ ต่อไปเลลามีมีลาเลนะครับ นะครับดีดรัวทั้งสองเส้นเลยนะ โอเคนะครับเราลองเล่นต่อเนื่องกันนะครับ วรรคที่หกนะครับผม มีเรทีทีโดเรเลลามีมีลาเล ต่อไปวรรคที่เจ็ดครับ เลโดทีทีโดเรมีเรมีโดเรมีโดเร นะครับอ่ะตรงนี้นะครับเราอาจ จะฝึกแบ่งครึ่งก่อนนะครับเลโดทีทีโดเรอันนี้เราได้แล้วนะครับเหมือนกันกับอันนี้นะครับ อ่ะต่อไปเราก็มาฝึกตัวนี้นะครับ มีเรมีโดเรมีโดเรนะครับแปดตัวนี้ให้คล่องนะครับโดยการดีดขึ้นก่อน นะครับมีเรมีโดเรมีโดเรนะครับเราก็รัว อ่ะสองเส้นไปเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเล่นตรงนี้ให้ดูใหม่นะครับวรรคที่เจ็ดนะครับ โอเคนะครับ สองรอบนะครับวรรคที่แปดเล่นเหมือนกันนะครับผม ต่อไปวรรคที่เก้าครับ นะครับอ่ะ เรมีโดโดเรมีนะครับ เขาแบ่งเป็นครึ่งแบบนี้ก่อนก็ได้ครับเรมีโดโดเรมีนะครับ นะครับดีดลงขึ้นลงลงขึ้นลงนะครับเรมีโดโดเรมีนะครับอ่ะช่องต่อไปนะครับจะเลื่อนนะครับซอนเรมีซอนมีนะครับนิ้วนางไป เรใช้นิ้วชี้นะครับ มีใช้นิ้วกลาง ซอนก็กลับไปใช้นิ้วชี้เหมือนเดิม มีก็นิ้วกลางครับเล่นต่อเนื่องกัน นะครับต่อไปเดี๋ยวเราลองเล่นวรรคที่เก้าต่อเนื่องกันใหม่นะครับ ต่อไปวรรคที่สิบครับ นะครับลามีซอนลามีซอนลาซอนมีซอนลาซอนมีซอนนะครับ นะครับอาจจะฝึกช้าๆก่อนนะครับลามีซอนลามีซอนลาซอนมีซอนลาซอนมีซอนนะครับ โดยที่ตัวลาก็ใช้นิ้วนางนะครับมีใช้นิ้วชี้นะครับ ซอนใช้นิ้วกลางนะครับเล่นต่อเนื่องกันใหม่ นะเป็นไงบ้างครับสำหรับการแนะนำการเล่นพิณลายสร้อยใน อี พี ที่หนึ่งนะครับผมสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับคลิปการสอนเล่นลายสร้อยแบบเต็มนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม เก้า เก้า นะครับหรือว่าท่านไหนที่สนใจหนังสือรวมโน้ตพิณนะครับสนใจเรียนพิณออนไลน์กับผมแบบตัวต่อตัวนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้เหมือนกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ